สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาดูว่านอีกตัวหนึ่ง ที่ในตำราว่าน108มหัศจรรย์108ว่านมหัศจรรย์เล่ม3นะคะ ได้พูดถึงเอาไว้ ชื่อว่าว่านลิ้นกระทิงลายค่ะ ว่านนี้จะพบตามป่า ดงดิบนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีทุกภาคไหม ส่วนใหญ่ก็น่าจะมีขึ้นที่ทางป่าภาคใต้ เขาบรรยายเอาไว้ว่าลักษณะหัวเป็นเหง้า คือไม้พวกนี้ น่าจะเป็นตระกูลอโกเนมานะคะ ก็แน่นอนว่าอโกเนมาก็ลองนึกถึงว่านขันหมากเศรษฐี คือรากของเขามันก็สามารถที่จะสะสมจนเป็นลักษณะเหมือนเหง้าได้ โคนก้านเป็นกาบหุ้มต้น ต้นนี้เขาค่อนข้างที่จะมีอายุพอสมควร ก็เลยจะเป็นโคนขึ้นมาแล้วก็ จะมีลักษณะเป็นกาบหุ้มต้นก็คือเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะของต้น ลิ้นกระทิงป่าเนี่ย เขาจะออกไปสองด้านคล้ายๆกับว่าน ชัยมงคลหรือว่าน นึกชื่อไม่ออก <laughs> คือชัยมงคลมันมีหลายตัวเนาะว่านเหมือนคล้ายๆหญ้าหนูต้น ลักษณะการขึ้นคือแผ่ออกสองข้างนะคะคือเป็นกาบใบที่หุ้มโคนใบแต่ว่าแผ่ออกทั้งสองข้าง จะเป็นลิ้นกระทิงด่างหรือลิ้นกระทิงเขียวลักษณะก้านก็จะออกมาแบบเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นเขียวที่ปนขาว ค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้ ส่วนใบของเขาก็จะ ค่อนข้างที่จะเรียวยาว ใบแคบเรียวยาวนะคะ แล้วก็ พื้นใบสีเขียวมีลายสีขาวเทาอมเขียวอ่อนๆ ปลายใบแหลม กระดูกใบจะสีเขียวนะคะ เส้นใบเห็นไม่ชัดเจนเป็นร่องลึก หลังใบจะเป็นสี หลังใบเป็นสีเขียวอ่อน เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ คุณประโยชน์เขาบอกว่า ว่านเนี้ยใช้ได้ทั้งสองทาง คือทางเมตตามหานิยมก็ได้ทางคงกระพันชาตรีก็ได้ ถ้าจะใช้ทางเมตตามหานิยมนะคะเขาภาวนาว่า โมอาคะโมจะอาจาริยานะมะพะทะอาตะโมจะนะเมตตาโมกรุณา จะภะกะสะอาตะโมจะอนุ ปฏิฐานัง ลุกตะโยคะโต อันนี้เดี๋ยวจะเขียนเอาไว้ให้ที่ข้างล่างของคลิปอีกทีนะคะ เป็นคาถาที่ค่อนข้างยาวพอสมควร แต่ถ้าใช้ทางด้านคงกระพันให้นำหัวว่านมาภาวนาด้วยคาถา ตังเมสะทิโก มังสุเวโส อะปะนาปะสุสุปิ อัทสิติปุวิสิเว กุโกกะโคนะมามิหัง แม้จะเข้าพบผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาเพื่อขออนุเคราะห์ใดๆ ให้นำหัวว่านติดตัวไปด้วยจะสมปรารถนาทุกประการ ศัตรูหมู่มารมิอาจทำอันตรายได้เลย ก็น่าสนใจนะ ค่ะ อันนี้ก็คือได้มาในนามของ ว่านลิ้นกระทิงลาย การขยายพันธุ์ก็คือการแยกหน่อ แต่ถ้าข้อเขาเป็นลักษณะแบบเนี้ย น่าจะตัดชำได้แบบเดียวกันกับ ดิฟเฟนบาเกีย หรืออโกนิมาทั้งหลายนะคะ ถูกแดดได้เพียงลำไร แต่เราค่อนข้างให้อยู่ในแดดจัด ใบก็อาจจะมีไม่มีเกรียมบ้างนิดหน่อย คือจริงๆไม้พวกนี้ถ้าอยู่ในป่าดงดิบเขาก็อยู่ใน ที่ที่ไม่ค่อยมีแสงแดดส่องถึงอยู่แล้วเนาะ เพราะเป็นไม้พื้นล่าง เพราะฉะนั้นเราจะ ก็วางไว้ในที่ที่เลียนแบบแบบเดียวกันกับที่เขาอยู่ในป่านะคะ ก็คืออยู่ภายใต้ร่มไม้ใหญ่ โดนแดดบ้างลำไรเพียงเล็กน้อยนะคะ ก็สรุปว่าว่านนี้คือชื่อว่าน ลิ้นกระทิงลาย แล้วก็ใช้ได้ทั้งทางเมตตามหานิยมทางคงกระพันนะคะ แล้วก็ พกติดตัว เพื่อให้ ผู้บังคับบัญชาเมตตา แล้วก็ ศัตรูหมู่มารไม่อาจทำอันตรายได้ ก็เป็นว่านที่ช่วยป้องกันภัยได้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอนำเสนอเรื่องว่านมงคลลิ้นกระทิงลายแต่เพียงเท่านี้ชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ